ลาเนี่ยมาขายของแล้วมาเมาแล้วก็ต้องไป take care แฟนต่อแล้ว เดี๋ยวพี่หลงจะงอน จะมีให้ได้แหละ พระเอกอะพระเอกซีรีส์อะ กำแพงจีนกำลังสูงถูกต้องหนูชอบด้วยหนูชอบความท้าทายหนูชอบท้าทายระบบ กำแพงมันสูงเท่าไหร่หนูจะปีนไปให้ถึง ทุกคนลิปแท่งละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะจากสองร้อยเก้าสิบเนี่ยพอเมาส์เยอะก็ไม่กดเลย เรามาที่ตัวครีมกลางคืนดีกว่า จากหกร้อยเก้าสิบนะคะทุกคนกดตอนนี้เหลือเท่าไหร่เอ่ยอ่ะทุกคนช่วยหนูดูหน่อยเร็วเหลือเท่าไหร่ ตอนนี้ยังมีคูปองอยู่ไหมเอ่ยใช่ค่ะระวังพระเอกงอนถูกต้อง หนูไม่ยอมให้พระเอกหนูงอนหรอกนะจางหลิงเฮ่อจางหลิงเฮ่อหน้าเหมือนพี่หลงมาก มีคลิปหนึ่งเข้ามาเทียบกันอะหนูนึกว่าคนเดียวกันครีมกี่ มิลลิลิตร สามสิบกรัมค่ะ อาครีมยังเหลือสามร้อยห้าสิบแปดบาทนะคะทุกคนกดในตะกร้าเลย เป็นเนื้อเจลแบบนี้ โอ้ติดลิป ทรงเดียวกันใช่ พี่หลงกับจางหลิงเฮ่อคือคล้ายๆกันเลยหน้าคล้ายๆกันเลย แต่ว่าจางหลิงเฮ่อมีความน่ารักกว่าแต่พี่หลงจะมีความแบบหล่อคมเข้มกว่านิดนึงจะมีเขา นี่นะคะเป็นเจลแบบนี้นะคะเวลาทานะทุกคนทายกกระชับหน้าขึ้นไปแบบนี้นะคะปึ้ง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 ทาได้ยันคอ ลอยที่คอข้างหลัง พระเอกจีนหล่อมากขาวมาก แฟนหนูอีกแหละ อ่านไม่ทันอะ อย่าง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 ก็หล่อแต่ว่านี่ไทป์แบบ ตอนแรกชอบพี่เฉินก่อนพี่เฉินแล้วก็ค่อยมา ดีแลนหวังแล้วก็ค่อยมาจางหลิงเฮ่อแล้วก็ค่อยมาพี่หลง คิดว่า type ตัวเองเป็นแบบนั้นแต่อย่างอย่างเหรออย่างอย่างก็ type อยู่ แหมเราชอบไปเรื่อยไปเปื่อยถามว่าเขาชอบเราไหม ถามว่าเขาชอบเราไหมนะโอ้คนนี้ type คนนี้ type เขาคงบอกเธอก็ไม่ใช่ type ฉันจ้ะ <laughs> นี่นะทุกคนจากหกร้อยเก้าสิบ สามร้อยห้าสิบแปดบาทนะคะกดในตะกร้าเลยทุกคนราคาดีมากอันนี้ได้คูปองมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนกดแบบไม่ต้องเกรงใจหนูได้เลย TikTok เขาให้
ทิ้งให้ฉันและเธอกว่าจะได้มาพบเธอ ต้องใช้เวลา
ขอดูสีลิปหน่อย
เท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
กว่าจะมี
รู้หมดแล้วเนี่ย คือมีห้าสีนะคะทุกคนเนี่ยมันเหมือนรู้อะว่าแบบ ว่าหนูอะ
กว่าจะ
ชอบฟังเพลงอกหักมันชอบวนมาเพลงอกหัก
ใช้น้ำตาแค่ ภาพที่มันดู
เปลี่ยนเพลงก่อน
ที่เรา
มีห้าสีนะทุกคนแป๊บนึงนะ ขอเปลี่ยนเพลงก่อนนะ
จำสี
กันแดดขึ้นฮอตขอบคุณค่ะแป๊บนึงนะ ขอเลือกเพลงแป๊บนึง
และก่อนจะมีน้ำตา
ฉันดี จะวาเลนไทน์แล้ว อาจะเป็นเพลงรัก เชียร์กันแดดดีกว่าอะ สี่ร้อยเก้าสิบนะคะ สามสิบกรัม เอช พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกสี่ตัวนะคะทุกคน เป็นเนื้อแบบนี้นะ เนื้อครีมอย่างนี้ ปึ้ง ไม่ได้ผสมรองพื้นหรือเบสนะคะทุกคน ทาง่ายๆอย่างนี้เลย หน้าสว่างขึ้นด้วยหนึ่งสเต็ป ทาคอด้วยนะ แรกๆมันจะขาวๆ แต่ทุกคนไม่ต้องตกใจนะ สักพักนึงมันก็จะซึมนะคะทุกคน จาก สี่ร้อยเก้าสิบ เหลือ สองร้อยเจ็ดสิบสาม บาท ได้คูปอง TikTok กดเลย อันนี้คือคูปอง TikTok ให้หนู นี่เห็นปะมันสว่างขึ้น เราไปกี่ทุ่มดี สามทุ่ม คืออะไรวะ งอนแก่ไว ใครงอน ไปสามทุ่มครึ่งได้ไหม จริงเหรอ สองชั่วโมงเลยเหรอ หนูมาตอนหนึ่งทุ่มอะทุกคนหนูไปสามทุ่มครึ่งเลยเหรอ ห้าทุ่ม โอ้โห ห้าทุ่มแล้วกดตะกร้าหรือเปล่า ให้อยู่นานนี้กดตะกร้าไหมคะ ให้หนูอยู่นานๆนี้กดตะกร้าไหมคะ กด ไม่จริงอ่ะ ทำไมไม่กดแต่ตอนนี้ เนี่ยเห็นไหม มันคือการหลอกล่อ มันคือการหลอกล่อ เดี๋ยวหมอหลินคิดถึงเอ้ย ใช่ปะ พี่หลงคิดถึง พี่หลงรักแล้วเนี่ย ดูสิว่า เฮ้ยทุกคนวันนี้กันแดดจะหมดแล้ว ที่เติมสต็อกไปเหลืออยู่หนึ่ง เหลืออยู่หนึ่งอันถ้วน เขาเรียกหลอด เขาเรียกอัน เขาเรียกหลอดเนาะ เออ ที่เติมสต็อกไปคือจะหมดแล้ว หูแปลว่ากันแดดน่าจะขายดีสุดปะ หูแต่ลิปก็ออกไปเยอะ ส่วนครีมกลางคืน ก็ใกล้หมดเหมือนกัน กันแดดใช้ดีค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคน ซื้อตุนเลย เพราะว่าไม่ใช่หนูจะมาไลฟ์ทุกวันนะ เพราะว่าถ้าหนูไม่ไลฟ์อะ ก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบ เลยนะ ต้องมาต้องกดตอนที่หนูได้คูปองแล้วก็มาไลฟ์ตุนไว้นะคะ เพราะว่าราคาเต็มอะคือ สี่ร้อยเก้าสิบ กันแดดอะแล้วก็ครีมบำรุงนะคะ หกร้อยเก้าสิบ แล้วก็ลิปสติก สองร้อยเก้าสิบ นะคะ ลิปสติกมีบำรุงปากด้วยนะทุกคน เสมือนลิปมันบำรุงปาก ใช้แทนลิปมันเลยถ้าใครติดลิปมันแล้วแบบขี้เกียจพกลิปมันก็พกแค่ลิปของเบสไป ก็ได้ทั้งสีได้ทั้งลิปมันนะคะทุกคน คนละหนึ่งออเดอร์เด้อได้ขอบคุณค่ะกันแดดหมดเห็นไหมบอกแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวเติมของให้ค่ะสักครู่นะคะ เติมแล้วนะคะ เติมกันแดดแล้ว ชอบคิ้ว <laughs> คิ้วจริงนะเนี่ย มันเข้มมากแต่มันเป็นสีดำด้วยไม่เคย เขาบอกว่าให้หนูย้อมอยู่ให้มันเป็นสีเดียวกันกับผม แต่หนูไม่กล้าย้อมอะ กลัววันหนึ่งจะคิดถึงสีดำ ก็เลยแบบคิดว่าเดี๋ยวปัด เอาปัดสีเอาอะไรเงี้ย พรุ่งนี้มาไลฟ์แล้วลองทำส้มตำเพียงตั้งแต่ ไลฟ์ทำอาหารเหรอตอนเช้าเหรอ หนูไม่หนูไม่มีอุปกรณ์อะสิ บ้านหนูถ้าใครมานะ คือไม่มีอะไรเลย มืด หนึ่งมืด สองโล่ง ไม่มีของสะสมอะไรทั้งนั้น นอกจากหมีภู ตุ๊กตาหมีภูแค่นั้น แล้วก็ อุปกรณ์ในครัวไม่มีเลย นอกจากตู้เย็น แล้วก็ที่เวฟ ช้อนส้อมจานแค่นั้น แล้วก็อาหารเสริม วิตามิน โปรตีน คอลลาเจน แค่นั้น ไม่มีนะคะ ไม่ได้มีแบบทำอาหาร ถ้าทำอาหารคนจะดูเยอะหรอ แล้วหนูทำไม่เป็นนะมันจะกินได้ไหมล่ะ พาดูหมีภู คนมาปั่นเป็นเรื่องปกติ อย่าว่าแต่เขาปั่นเลยหนูก็ปั่นเหมือนกันตอนเนี้ย ทำส้มตำเอง อืม ได้ค่ะสักวันแหละ เดี๋ยวจะมาทำนะคะ ทุกคนกดตะกร้าเร็วชอบเพลงนี้ หนูก็ชอบเหมือนกัน ก็ไม่รู้ต้องทำอย่างไร พบหน้า เธอส่งยิ้มคืนมา ยังหวั่นไหว ยังเป็นอย่างนี้อยู่ทุกวัน ชุดนอนน่ารักขอบคุณค่ะ ทุกคนกดตะกร้าด้วยนะคะ ลิปแท่งละร้อยเจ็ดสิบนะคะทุกคน ลิปแท่งละร้อยเจ็ดสิบ ครีมกันแดดนะคะจากสี่ร้อยเก้าสิบนะคะเหลือ สองร้อยเจ็ดสิบสามบาทคูปองยังอยู่รีบกดเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาแค่สองทุ่มเท่านั้น เออหนูต้องเช็ดก่อนดีกว่าเมื่อกี้ทาครีมกันไป เบสเสียงดีนะ ก็อยากจะร้องอยู่แต่แบบ เกรงใจ <laughs> เกรงใจ แต่พอฟังหนูปุ๊บ เออไปเปิดไปฟังนักร้องดีกว่าเนี่ยก็เลยไม่ร้องดีกว่า เบสทำเพลงไหม ยังไม่มี passion ให้ทำเพลงอะไรอ่ะ เพลงล่าสุดที่ทำก็คือเรื่องที่เธอไม่หลอก เพราะตอนนั้น เพราะตอนนั้นไงมันเรื่องที่เธอไม่หลอกไงแต่ตอนนี้ต้องเพลงอะไร จะเอาแบบไหนจะให้พูดแบบเป็นมีมไหมล่ะ เสียงในหัวมันมีเสียงในหัวแต่มันไม่กล้าพูดอ่ะมันรู้ว่ามันต้องเป็นมีมแน่นอนอย่าพูดออกมาเชียวล่ะ อย่าโอเคไม่พูดละ อ่ะขายของ ไม่ใช่ ที่เสียงในหัวคือ มันคือ ชื่อแบบกำลังจะบอกว่าชื่อเพลงว่า น้ำหยดลงหินไหม <laughs> ไม่ได้เป็นมีมแบบดราม่า มีมจิ้นแต่รู้ว่าคนจะต้องไปตัดไง ก็เลยไม่พูดดีกว่าขอโทษทีค่ะ นี่ พอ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 ฟังที่เธอไม่หลอกไป นี่นะคะ กันแดดจาก สี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ เหลือ สองร้อยเจ็ดสิบสาม บาท รีบกดเลยทุกคน เมื่อกี้หนูเติมกันแดดให้แล้วนะคะ เอส เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกนะคะทุกคน Sun Kiss ก็คือชื่อชื่อสินค้าเฉยๆ นี่นะคะ ช่วยให้หน้าสว่างขึ้นหนึ่ง step ด้วย ทาหน้าทาคอนะคะ ซึมไวนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะก่อนแต่งหน้าคือทาไปเลย ขอดูสีลิป นี่ค่ะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า คือถ้าหนูเช็ดมันจะออกป่ะ หนูจะสวอปให้ดูใหม่ โห ไม่ดีขึ้นเลยคุณนา มันติดอ่ะ ขนาดใช้แอลกอฮอล์ขนาดนี้เยอะ เบนน่ารักขอบคุณค่ะ เบสเต้นสวยจริงเหรอ หนูไม่ค่อยสนิทกับร่างกายเลยอะตอนเนี้ย แต่ถ้าตอนเด็กๆอะโอเค เพราะว่าเรียนเคยเรียนเต้นเรียนรำมาอยู่ แต่แบบพอไม่ได้เรียนนานรู้สึกว่ามันไม่ค่อยถนัด ลิปเบน่ารักทุกเบอร์เลยขอบคุณค่ะ เดี๋ยวทาให้ดูใหม่นะคะทุกคน ลิปสติกหนูมีห้าสี แท่งละร้อยเจ็ดสิบนะคะ เดี๋ยวหนูทาให้ดูใหม่นะแป๊บนึง เปิดแฟลชก่อน บ้านมันมืดละ นี่นะ นี่สุ กันแดดเป็นเนื้อเป็นเนื้อสีขาวนะคะ ให้เขาดูก่อนนะ เป็นเนื้ออย่างนี้นะคะ ไม่แพ้ง่ายนะคะ ไม่เพราะไม่ไม่ผสมเบสผสมรองพื้นนะคะ เป็นเนื้อกันแดดเลย เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกนะคะ บวกสี่ เป็นแบบนี้ทาปุ๊บซึมไวเรียบร้อยแค่นี้ทาหน้าทาคอด้วยนะทุกคน เพราะว่ามันจะอัพผิวขึ้นมาหนึ่ง step ให้มันขาวแต่มันจะไม่วอกสักพักมันจะซึมนะคะทุกคน ใช้ดีมากกันแดดขอบคุณค่ะ ศูนย์สอง เห็นไหมเห็นความต่างของศูนย์หนึ่งศูนย์สอง บำรุงปากด้วย ใช้แทนลิปมันไปเลย ศูนย์สาม นี่ เห็นความต่างของสีปะ แท่งละร้อยเจ็ดสิบจากสองร้อยเก้าสิบนะคะทุกคน ศูนย์สี่จะมีความบาง จะมีความบางสามารถเติมได้ในระหว่างวันผู้ชายใช้ได้ นี่นะ สวยทุกสีใช้ได้กับทุกสภาพผิวไม่ว่าคุณจะผิว สว่างหรือว่าผิวเข้ม จะผิวสองสีหรือผิว พูดคำนั้นไม่ได้สว่างนั่นแหละออร่า ผิวเบสหรือผิวโบ๊ทอย่างเงี้ย ศูนย์ห้า นี่นะ เห็นปะ ให้ดูใกล้ๆเลย จากสองร้อยเก้าสิบเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะทุกคนกดในตะกร้าเลยเป็ดได้คูปอง TikTok มาอยากให้รีบกด เพราะว่าถ้าลงไลฟ์นะคะจะเป็นราคาเต็มก็คือสองร้อยเก้าสิบส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะไม่เคยจัดโปรขนาดนี้เคยแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านี่ก็สุดแล้ว แต่ตอนนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเลยนะ อิดส้มแนะนำเป็นสามหรือสี่นะคะ
เธอไม่เคย
สองจะเป็นส้มนะ
ฉันเลย
ศูนย์สามอิดส้ม
สิ่งที่
สี่จะบาน จากสองร้อยเก้าสิบนะคะร้องเพลงให้ฟังหน่อยไม่เอาทุกคน สามทุ่มหนูก็จะไปแล้วรอทุกคนกด
เธออย่ามาเป็นห่วงดีสักกว่าเธออย่ามาคอยบอกว่าเธอคิดถึงกัน
เมื่อยอีกแล้ว
เธอไม่รักได้โปรดจะทำให้หวันทำให้ฉันลำ
ยอดเท่าไหร่แล้ว
หัวใจ
แป๊บนึงนะ เปิดแป๊บ สามทุ่มครึ่งค่อยไป ทุกคนจะเมาส์หนูเรื่องอะไรอีกคะหนูไม่ได้มีเรื่องเมาส์นะคะ หนูไม่มีเรื่องเมาส์อะไรขนาดนั้นนะคะ เห็นปะ แล้วเมื่อไหร่หนูจะซื้อ iPad <laughs> พรุ่งนี้ละ พรุ่งนี้หนูหยุด พูดจริง
ร้ายเกินไปที่เธอ
ตัดผมหน้าม้าอีกไหมไม่ตัดแล้วค่ะ อยากโตเป็นสาว อยากเป็นคนที่ โตขึ้น เป็นสาว หนูซื้อแล้ว iPad แต่ไอโบเอ้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะ โบ๊ทเอาไป แป๊บนึงนะเหน็บกินขาแป๊บนึง นะ ใช่ค่ะ อยากโตขึ้นก็เลยจะไม่ อยากโตขึ้นว่ะ ปกติไม่โตอะ ไม่ใช่แบบอยากลุกแบบโตแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ยี่สิบห้าแล้วอ่ะจะมาตัดหน้ามาแล้วก็แบบ มันไม่ใช่แล้วปะมันก็ต้องแบบ พร้อมนะ ชุดว่ายน้ำเมื่อไหร่ก็ได้ <laughs> หยอกหยอกหยอกไม่ใส่หรอก นานๆใส่ที ทุกคนกดด้วยนะคะ หนูว่าหนูจะไปสามทุ่มนะ เอาให้แสนแตกหนูต้องนั่งถึงกี่โมง พี่มี่อันยองอันเซโย มีคนถามว่าพี่มี่ไปไหน พี่มี่ไปไหน พี่มี่ไปเกาหลีนะคะ เดี๋ยวเบสจะตามไปเที่ยวด้วยอยู่ แต่ยังไม่ได้ไป ตอนแรกบอกพี่มี่ว่าวาเลนไทน์เนี้ยไม่มีคู่เลยไปเกาหลีดีกว่า แต่บอกแม่นุ้ยชวนดูคอนเสิร์ต ก็เลยอยู่นี่ จะบอกเพราะฉันมันดู ออก ผมยุ่งเนาะ ผมตกยุ่งหมดเลย นิดนึงนะ เก็บผมแป๊บ กดตะกร้าด้วยนะคะทุกคน ลิปจากสองร้อยเก้าสิบ ทุกคนดูคูปองด้วยนะ กลัวคูปองมันไปมากเลยอะคูปองยังไม่ไปใช่ไหมคะ อยากให้ทุกคนได้ราคาดีๆ ถ้าเกิดว่าคูปองไปแล้วหนูก็จะไป เพราะอุตส่าห์ได้คูปองมาแล้วแบบลดแบบดีมาก แล้ววันนั้นที่แบบมา วันนั้นที่มา เอ่อ วันนั้นอะ ก็คือมันดึกด้วยไง วันนั้นใช่ป่ะ วันนั้นหนูมาสี่ทุ่มเนาะ สี่ทุ่มครึ่ง วันนี้ก็เลยมาทุ่มหนึ่ง เผื่อจะมีคนที่กดไม่ทันตอนสี่ทุ่มแบบนอนเร็วอะไรเงี้ย ไปฮะ อ่านไม่ทันอะ ทุกคนอาจจะต้องพิมพ์สั้นนะ พิมพ์ยาวหนูอ่านไม่ค่อยทัน อยากมีเพื่อนนิสัยแบบเบสค่ะ แต่เบสไม่ค่อยมีเพื่อนนะ จริง เบสไม่ค่อยมีเพื่อน ถ้าเพื่อนนอกวงการก็จะมีกลุ่ม เพื่อนสตรีวิทย์ค่ะ ก็จะมี แครอท ปาย จันเจ้า องุ่น อัน เอมมี่ ทิป เจ็ดคน เจ็ดคนนี้ ให้เจ็ดคนนี้ เพื่อนมหาลัยก็จะมีโอ๊ต ไฮ นิ้ง สามคน อ่ะ เจ็ดคน รวมแหละ คือตั้งแต่เรียนมัธยมกับมหาลัย รวมกันได้สิบคน เพื่อนนอกวงการนะ สิบคน เพื่อนในวงการ แม่นุ้ย พี่จันจิ พี่จีน่า พี่แกลน ก็เท่านี้นะที่คุยด้วยอ่ะ สี่คน พี่ชายอ่ะในวงการ อันนี้ที่พูดมาเนี่ย สิบสี่คนเนี่ย คือเพศหญิงนะ เพศหญิง พี่ชายในวงการ เยอะมาก พี่ชายในวงการ พี่ตั้ม พี่คริส อ่ะ พี่เจนนี่ ใช่ อ่ะ พี่เจนนี่ได้หมด ก็คุย ก็เป็นสิบห้าคน สิบห้าคนถ้วนค่ะ ถ้าเพื่อนผู้ชายก็คิวเท เออ อายุเท่ากันเพื่อนผู้ชาย คิวเท พี่เอก พี่ทัพทิมนี่ก็อายุมากกว่าเบส เออ พี่ทัพทิมก็คุยบ่อย อ่ะ สิบหกละ พี่เอกก็ต้องจัดอยู่ในหมวดพี่ชาย พี่ชายก็มีพี่ตั้ม พี่คริส พี่โดม พี่แจม พี่เอก พานุ พี่เบียร์บายก พี่นิกกี้ พี่แจ็ค พี่โตโน่ ใครอีกวะ ตกใครไปมาเนี่ย พี่ทอย พี่เพิร์ล พี่เบิ้ลปทุมราช พี่อูจุน สิบสามคนละ พี่บัวขาว พี่บัวขาวนี่เป็นบอดี้การ์ดได้ไหม เพราะว่าไม่เคยเมาเรื่องส่วนตัวให้ฟัง <laughs> พี่ยิว พี่ยิวก็รู้เรื่องส่วนตัว พี่ยิว สิบสี่คน พี่ลำเพลิน สิบห้าคน จบแล้ว หมดแล้วที่แบบ คุยด้วยอยู่ เซียนหลังไบนอ ใช่พี่โน่พี่พี่โน่เซียนหลังกับพี่ไบนอก็คือเป็นพี่อะแต่แบบ ถ้าคุยบ่อยแบบเมาส์เหรอ ก็พี่ตั้มพี่คริสพี่โดมพี่แจม ถ้าตอนเนี้ยนะมีสี่คนนี้ที่แบบ เมาส์แบบ เมาส์แบบไม่เอาอะไรแล้วชีวิตนี้คือ ต้องรับฟังหนูอะ <laughs> คือแบบ รู้ทุกเรื่อง มีใครอีกปะวะลืมใครปะวะแต่พี่เบิ้ลก็ไม่ได้คุยมานานก็ไม่ได้อัปเดตในช่วงนี้แต่ก็รู้เยอะอยู่ พี่เบิ้ลพี่อู๋จุนอะพี่อู๋จุนก็รู้ทุกเรื่อง หกคน อืม คิวเทก็ไม่ค่อยอัปเดตพี่แน็กชาลีก็ไม่ไม่คุยแต่เรื่องงานไม่ไม่ยังไม่ได้แบบคุยเรื่องชีวิตให้ฟังมาก
ไปมันยังไม่ทันเตรียมตัวยังไม่ทันได้เตรียมใจชีวิตที่ไม่มีเธออยากจะหยุดอยากจะฉุดรั้งเธอเอาไว้ไม่เข้าใจและรักเธอ
พี่แจมก็ตั้งแต่ละคร ทุกคนอย่าลืมกดด้วยนะจะสามทุ่มแล้วโอ้เมื่อยมาก กับการนั่งไล่ชื่อแต่ละคนถ้าเกิดว่าแบบไม่ได้เอ่ยชื่อใครๆไปนะคะแบบพี่ๆคนไหน <laughs> พี่เอวาพี่เอวาก็ไม่ค่อยอัปเดตตอนนี้พี่เอวาไปเรียนเมืองนอกมาเพิ่งกลับ ยากมากนะโจทย์เนี่ย ว่าแบบอัพเมาส์กับใครบ้างอะไรเงี้ยอ่ะแม่หนุ้ยไปอันนั้นอะรู้เยอะสุดละ แม่นุ้ยพี่ตั้มอันเนี้ยสองคนเนี้ยของแท้รู้เยอะ ผิวขาวเหลืองใช้สีไหนคะลิปเหรอคะ ใช้ได้หมดเลยค่ะรายละเอียด ทำไมหนูจะเอ่ยชื่อไม่ได้ล่ะก็หนูสนิทนี่ ที่พูดชื่อมาเอ่ยได้หมดเลย ก็หนูสนิทอะพี่เมย์วาสนา พี่เออพี่เมย์วาสนาก็รู้เยอะ แต่เพิ่งมาสนิทตอนแบบ เริ่มไลฟ์เดือนเอออะไรนะเดือนธันวาที่ผ่านมา โอ้ยเยอะอยู่นะถ้าไล่อะ ก็หลายคนอยู่นะที่แบบคุยด้วยเมาท์มอยอะไรเงี้ย แต่บ่อยๆก็เอาเป็นว่าแม่นุ้ยแล้วกันค่ะแม่นุ้ยกับพี่ตั้ม สองเนี้ยตึง ทุกคนสามทุ่มหนูจะไปแล้วนะคะ ทุกคนดูคูปองให้หน่อยว่าคูปองยังอยู่ไหม แต่ต้องเก็บต่อไปอีกนานแค่ไหน รักที่เอ่อล้นใจ รักที่มีเธอมากมาย เกลียดว่า พระเอกพี่หลงรออยู่ค่ะทุกคนเลยต้องรีบไปละ พอรักที่มีมันเกินเอ่ยไป มันคำอธิบายเลยยังไม่แสนแตกเลยถูอยู่ถึงแสนแตกหนูก็เหนื่อยดิติจะถึงหรือเปล่าทุกคนแกล้งหนูหรือเปล่า ลิปนะคะทุกคนมีห้าสีนะคะทุกคน แท่งละร้อยเจ็ดสิบนะคะจากสองร้อยเก้าสิบ ให้ดูสีใกล้ๆศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่นะคะทุกคน ทุกคนดูตะกร้าให้หน่อยว่าคูปองอยู่ไหม เพราะว่าจะสามทุ่มแล้ว ไม่มีแฟนเจ้า โสดสนิท โอ้ ไม่ได้ไปนะคะไม่ได้ไปงานวันเกิดนะคะ ให้เขาไปกับแฟนคลับเขาสนุกสนุกแล้ว ไม่มีแฟนค่ะ ไม่มีจริงไม่ได้โกหกเลย